โอ้ย ฮัลโหล วิแก ฉันเองอ้าตายอยู่ไหนเนี่ยคิดอยู่เหมือนกันเลยแก แล้วอยู่กับใครอ่ะหรอ เอ้ยแก ลืมถามเลยอ่ะคุยตั้งนานแล้วแกเป็นไงบ้างสบายดีเหรอ
เดือนฉันสงสัยว่าพี่ผู้ชองเขาจะมีกิ๊กอะ
เฮ้ยจริงเหรอ ยังไงอะ
ไม่รู้อะรู้แต่ว่าช่วงเนี้ยเขาไม่ค่อยกินข้าวบ้านกลับก็ดึกวันหยุดก็ไม่ค่อยอยู่บ้านถามว่าไปไหนก็บอกว่าติดประชุมตลอด
ไม่ละมั้งแก แค่คิดไปเองหรือเปล่า
วันนั้นฉันซักผ้าเจอรอยลิปสติกผู้หญิงด้วยนะ
ที่ปกคอเสื้อเหรอ
ขากางเกง
ไม่ใช่แล้ว
ก็นั่นแหละเดือนผู้ชายอะไว้ใจได้ซะที่ไหนเธอเองก็ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะทำกับข้าวก็ไม่ได้เรื่องหมูเนี่ยพี่เด่นเขาไม่ค่อยอยู่บ้านมากินข้าวสิมีกิ๊กหรือเปล่านะ
บ้าอยู่ทุกวันย่ะอยู่
จริงเหรอ
จริงสิบ้านฉันนะไม่มีปัญหาอะไรหรอกจ้ะขอบใจนะที่เป็นห่วงบาย หรือว่าพ่อจะมีกิ๊กจริงๆ
เออ วันนี้ไม่กลับมาทานข้าวเย็นนะแม่ มีประชุมน่ะ เออ แม่ วันนี้มีงานด่วน ไม่กลับมากินข้าวเย็นนะ วันนี้ไม่มีประชุม ไม่มีงานด่วน แต่ไม่กลับมากินข้าวเย็นนะแม่
หรือว่าพ่อจะมีกิ๊กจริงๆ อุ๊ยรายการคุณหมึกดำมาแล้ว
ครัวหมึกดำ วันนี้เสนอตอน ไข่เจียวชาววัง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 
โห น่ากินมาก เราจะต้องทำกับข้าวให้อร่อยเหมือนคุณหมึกดำให้ได้ และพ่อกับลูกก็จะต้องหลงใหลเสน่ห์ปลายจวักของแม่ และแม่ก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อกับข้าวที่อื่นอีกต่อไป
ส่วนผสมมีดังนี้ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโฮ
หิว หิว โอ้หิวค่ะหิว หิวทำไมวะ
คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
ทำกับข้าวจ้ะ
หรอคะ
วันนี้สูตรใหม่รับรองอร่อย
โหหนูก็เห็นคุณแม่ทำแต่สูตรใหม่ทุกวันน่ะ
ไปเลยไปน้องดาวไปอาบน้ำเลยไป
โหล้อเล่นแค่นิดเดียวเอง
ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่เหรอจ๊ะ
จ้า
แม่เหรอจ๊ะ
อยู่ไหน
คือว่าพ่ออะ
ติดประชุม
แหมก็
คุยงานด่วน
มัน
เลี้ยงไม่ได้จริงๆลูกค้าไปกันหมดเลย
<laughs> แม่รู้ทันพ่อหมดเลยอะ พ่อขอโทษนะแม่วันนี้พ่อไม่กินข้าวด้วยนะ
จ้ะ
ก็นั่นแหละเทือนผู้ชายอะไว้ใจได้ซะที่ไหน เธอเองก็ระวังตัวไว้ให้ดีเถอะทำกับข้าวไม่ได้เรื่องหมูเนี่ยพี่เด่นเขาไม่ค่อยอยู่บ้านมากินข้าวสิ มีกิ๊กหรือเปล่านะ
จริงหรอกจ้ะเขาอะรักฉันคนเดียวและฉันก็ทำกับข้าวอร่อยที่สุดด้วย
หยุดอย่าเพิ่งเติม ใช้นี่จักรยานสูบน้ำ1คันต่อ1ไร่หุ่นดีมีตังค์ใช้
ไม่งอน้ำมัน
ผู้นำวางแผนพลังงานชุมชน
เพื่อพัฒนาพลังงานยั่งยืน
เย้ หยุดอย่าเพิ่งจุด ใช้นี่เตาซุปเปอร์อังโลออกแบบถูกหลักประหยัดถ่านให้ความร้อนสูงถ่านเหลือเงินเหลือ
ไม่เปลืองแก๊ส
ผู้นำวางแผนพลังงานชุมชน
เพื่อพัฒนาพลังงานยั่งยืน
เย้
Good morning
อืม
ชื่นใจแม่เช้าๆอย่างนี้นะลูกได้ดื่มอะไรเย็นๆนิดนึงนะอากาศบริสุทธิ์นะมันดีจริงๆนะลูก อ้าวไงแม่แม่ตื่นมาเข้าครัวแต่เช้าเลย
วันนี้แม่จะมีเมนูพิเศษให้ทาน รอแป๊บนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า
คุณพ่อค่ะเมนูพิเศษอะไรเหรอคะเห็นคุณแม่เขาพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วอะค่ะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันนะลูก
อ้าว ไอเมนูพิเศษเนี่ยเพิ่มแต่ไข่ดาวหรือเปล่าคะ น้องดาวไม่เข้าใจ
ถ้าระดับฝีมือแม่เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะลูกเอาเป็นว่า การ์ตูนมาแล้วไปดูการ์ตูนดีกว่า
โอเค
อุ้ยร้อน
นั่นเสียงคุณแม่หรือเปล่าคะ
แม่เป็นไรเปล่าแม่ไปดูแล้วลูก
คุณแม่เป็นอะไรเหรอคะ
เป็นไรบ้างแม่
แม่ไม่เป็นไรแม่โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคนะคะค่ะแม่โอเค
โอเคแน่นะ จ้าจ้าจ้า
โอเคนะคะ
ค่ะ
ร้องเสียงดังตกใจหมดโธ่
โอเคค่ะ
เอ้ย จ้าจ้า
เอาไหวเนี่ย
ใจหมดดิ
แม่ไม่เป็นไรแม่โอเคค่ะ
จ้าโอเคก็โอเคจ้า
โอ้ย จะไหวไหมคะเนี่ยคุณพ่อ
นั่นน่ะสิ
คุณพ่อเป็นอะไรไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย
ซ้อมไว้ลูก เผื่อมันมีอีกไง ปกติก็กินไม่ได้อยู่แล้วนะเนี่ย
นี่อะไรอะคะคุณแม่
ก็ไข่เจียวยังไงล่ะคะลูก
ไข่เจียวอ่ะแม่ พ่อนึกว่าของไหว้ราหูมันทำมึนขนาดนี้แม่
น้องดาวว่านะคะข้างในมันต้องมีของพิเศษอะไรอยู่ข้างในแน่ๆเลยค่ะ
น้องดาวพูดมีเหตุผลนะลูกหรือว่าจะเป็นไข่เจียวปู เดี๋ยว แต่ไม่ สีอย่างนี้นะน้องดาวพ่อรู้แล้วพ่อรู้แล้วไข่เจียวสอดไส้ช็อกโกแลต
โอ้ยไม่ใช่แค่ไส้แล้วค่ะจุ่มมาทั้งใบเลยค่ะคุณพ่อ
เดาไปก็ตอนนั้นอะถามคนทำดีกว่า แม่จ๋าอันนี้ไข่เจียวไส้อะไรอะจ๊ะ
ไส้เซยอะไรไม่มีหรอกไข่เจียวเปล่าๆเนี่ยแหละ
ไข่เจียวเปล่าๆเนี่ยนะ แล้วนี่พ่อกับลูกรอตั้ง5 ชั่วโมงเนี่ยนะ
โอ้พ่อแต่นี่ยังเป็นสูตรเด็ดของคุณหมึกดำเลยนะกว่าจะทำตามได้เนี่ยยากนิดนึง
สมชื่อจริงๆเลยค่ะคุณหมึกดำ <laughs> คุณหมึกดำ
นี่ ลูกอย่าไปโทษคุณหมึกดำอะไรหรอกไม่เกี่ยวเลยอันนี้มันไหม้เฉยๆลูก
ไม่
นี่แม่ให้พ่อกินยังไงเนี่ยดำอย่างเงี้ยกัด2 คำก็เป็นมะเร็งแล้วนะเนี่ย
กินกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวแม่ไปทำอย่างอื่นเพิ่มมาอีก
หยุดหยุดหยุดแม่หยุดหยุดหยุด นั่งดีกว่าแม่นั่งดีกว่าแม่ทำมาก็ไม่มีใครกินหรอกแม่เปลืองไข่เปลืองแก๊สเปล่าๆนะไหนแม่บอกว่าเราต้องช่วยกันรักโลกไงจ๊ะนี่แม่ถ้าทำไม่เป็นนะอย่าทำเลยมันเปลืองพ่อเสียดายนะ
พ่อ ทำไมพ่อพูดอย่างนี้อ่ะ แม่ก็อยากจะเป็นแม่บ้านที่ดีทำอาหารอร่อยๆให้พ่อกับลูกกินทุกวันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
แม่จ๊ะ คนแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีความถนัดมีความสามารถไม่เหมือนกันนะ เราเองอาจจะทำกับข้าวอร่อยสู้คนอื่นไม่ได้อะแต่แม่ก็มีอย่างอื่นที่เก่งกว่าคนอื่นตั้งเยอะหลายอย่างไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อืมใช่
แต่แม่รู้ตัวนะว่าแม่เกิดมาเพื่อเป็นแม่ศรีเรือนความสุขของแม่ก็คือการได้เห็นพ่อกับลูกได้กินอาหารที่แม่ทำแต่ช่างมันเถอะ ความพยายามแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็นคุณค่ามีแต่บอกว่าเปลืองเปลืองเปลือง
เอาอย่างนี้แล้วกันแม่ตัดปัญหาเพื่อเป็นการประหยัดนะแล้วแม่จะได้ทำกับข้าวได้บ่อยๆเยอะๆขึ้นด้วยเดี๋ยวพ่อจะไปซื้อเตาแก๊สชีวมวลมาให้ดีไหม
เตาแก๊สชีวมวล
มันคืออะไรอะคะคุณพ่อ
อ้าวตั้งใจฟังดีๆนะเตาแก๊สชีวมวลเนี่ยนะคือเตาแก๊สที่ใช้พลังงานที่สะสมอยู่ในมวลแล้วก็แปรรูปออกมาเป็นแก๊สโดยพลังงานเนี่ยจะสะสมอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าชีวมวลอย่างเช่นพวกซากพืชอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
แล้วมันดีกว่าเตาแก๊สปกติยังไงเหรอคะ
เตาแก๊สชีวมวลเนี่ยนะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสร้างมลภาวะต่ำนะแต่ให้ความร้อนสูงและที่สำคัญประหยัดพลังงานกว่าเตาทั่วไปถึง 50% นั่นแหมพอบอกเรื่องประหยัดแล้วหูผึ่งเลยนะ
<laughs> โอ้พึง
แล้วมันซื้อที่ไหนอะ
เดี๋ยวฉันไปซื้อเองครับ
จริงนะ
ล้อเล่ง
โห
จะซื้อไปทำไมล่ะครับในเมื่อเตาแก๊สชีวมวลนะครับสามารถผลิตได้เองครับวันนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะรู้ขั้นตอนการผลิตและการทำเตาแก๊สชีวมวลนะครับตามแชมป์ไปเลยครับไป สวัสดีครับ ปี๊บเก่าๆแบบนี้นะครับสามารถเอามาดัดแปลงเป็นเตาแก๊สได้นะครับอยากจะรู้ว่าทำยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปเจอกับพี่รุ่งกันแล้วกันครับ ไปครับ พี่รุ่งป่ะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รุ่งครับเจอแววนะฮะพี่รุ่งผมสงสัยครับว่าเตาแก๊สชีวมวลเนี่ยคืออะไรครับพี่
ครับเตาแก๊สชีวมวลนะครับเป็นเตาที่เราใช้ในครัวเรือนนะครับเป็น
ครับ ครับ
เตาที่มีกระบวนการเผา2ครั้งนะครับโดยนำแก๊สที่มันแฝงอยู่ในเนื้อไม้มาเผาซ้ำนะครับ
ครับ ครับ แล้วพี่มีที่มาที่ไปยังไงครับในการผลิตเตาแก๊สชีวมวลให้เกิดขึ้นในชุมชนนะครับ
ครับจริงๆแล้วเตาแก๊สชีวมวลนะครับประยุกต์แบบปี๊บนะครับเราอยากให้ชุมชนได้ใช้เนื่องจากเป็นเตาที่สามารถทำได้ง่ายนะครับ
ครับ ครับ
โดยนำวัสดุเหลือใช้ในชุมชนนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นปี๊บนะครับท่อ
อ๋อ ปี๊บอันนี้ก็คือเหลือใช้มานั่นเองนะฮะ
ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นท่อสูบน้ำนะครับกับท่อเหล็กนะครับ
ครับ แล้วขั้นตอนการทำยากไหมครับพี่
ไม่ยากครับผม
ไม่ยากอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่สอนผมทำหน่อยแล้วกันนะครับผมอยากลองทำมาก
ครับได้ ครับได้ครับ
แต่ก่อนจะทำครับพี่ร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยครับ
เอ่อ
ติงนังนังตังนิงอะช่างเอิงเอ้ย
ร้องไม่ได้ครับผมไม่ใช่รุ่งสุริยาครับผมรุ่งพลังงานจังหวัดอ่างทองครับ
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยแล้วกันนะครับมา
หยุดอย่าเพิ่งเติม ใช้นี่จักรยานสูบน้ำ1คันต่อ1ไร่หุ่นดีมีตังใช้
ไม่ง้อน้ำมัน
ผู้นำวางแผนพลังงานชุมชน
เพื่อพัฒนาพลังงานยั่งยืน
เย้ หยุดอย่าเพิ่งทิ้งมูลสัตว์เหลือใช้ทำแก๊สชีวภาพได้ แก๊สมาเงินมี มูลสัตว์ไม่หนีไปไหน ผู้นำวางแผนพลังงานชุมชน
เพื่อพัฒนาพลังงานยั่งยืน
เย้
โอเค ครบไหมครับพี่
ครบแล้วครับผม
โอเคครับงั้นอุปกรณ์ตอนนี้มีอะไรบ้างครับพี่
ตัวแรกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้เป็นตัวที่ยังไม่ได้ประกอบนะครับเป็นห้องเผาไหม้นะครับเป็นท่อขนาด6นิ้วนะครับ
ครับ
ส่วนประกอบก็จะมีตะแกรงนะครับแล้วก็รูที่เจาะไว้สำหรับนำไอร้อนมาใช้นะครับส่วนด้านล่างก็จะมีเป็นรูเล็กๆอันนี้ก็คือเป็นรูที่ช่วยระบายไอร้อนออกมาเพื่อให้ย้อนกลับมาใช้ครับผม
ครับ ครับ อ๋อครับผม
ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นปลอกนอกเป็นท่อสูบน้ำแต่
ครับ ครับ
ของชาวนานะครับขนาด8นิ้วครับอันนี้เป็นตัวทำหน้าที่เป็นผนังกั้นฉนวนด้วยและเป็นตัวกันไอร้อนกลับมาใช้ด้วยครับผมครับ
ครับ อืมโอเคครับผม
ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นชุดที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับพร้อมที่เราจะประกอบเป็นเตาได้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
ก็คือนำชุดเผาไหม้ภายในนะครับห้องเผาไหม้ภายในกับตัวปลอกนอกนะครับ
อ่าฮะ ครับ
มาเชื่อมติดกันนะครับก็ทำให้เราจัดกึ่งกลางของตัวเตาได้ง่ายด้วยนะครับ
ครับ ครับ โอเคครับ
อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในชุมชนก็คือปี๊บนะครับ
ต่อไปครับ ครับ
อันนี้ก็คือดินนะครับเป็นดินทั่วๆไปอันนี้เอามาปูรองพื้นเวลาเราวางชุดประกอบเนี่ยมันจะสามารถช่วยล็อกให้อยู่กึ่งกลางได้นะครับ
ครับ ครับ อ๋อครับผมอย่างสุดท้ายครับ
ครับ ตัวนี้อันหนึ่งครับคือแกบนะครับเป็นเขาเรียกว่าแกบดำนะครับเป็นอันเดียวก็ที่ใช้เพาะปลูกต้นไม้นะครับ
ครับ
อันนี้จะทำหน้าที่เป็นฉนวนนะครับซึ่งเป็นฉนวนพื้นบ้านที่เราสามารถหาได้ง่ายครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับผมงั้นตอนนี้อุปกรณ์ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับถึงตอนการทำแล้วแหละ
ครับ ครับผม ครับงั้นเดี๋ยวผมขอเรียนเชิญทางพี่อุบลมาช่วยประกอบให้ดูครับผม
อ่ะโอเคครับผม
พี่อุบลครับ <laughs> ช่วยประกอบเตาให้ดูหน่อยนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเจาะช่องลมก่อนนะครับ
ครับผม
โดยมีขนาดความสูงนะครับ
ครับ
6 เซนคูณ12 เซนนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบที่เราทำสำเร็จมาแล้วนะครับสามารถวัดขีดได้เลยนะครับ
ครับผม ครับ
ครับ
อ๋อ6 เซนคูณ12 เซนนั่นเองนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
คุณแชมป์จะลองเจาะดูใช่ไหมครับผม
โอเคมาครับได้ครับผมได้ครับ นี่ครับโอเคครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนทำผมขอถอดเสื้อแป๊บนึงแล้วกันครับพี่มาเต็มกันขนาดนี้ มาครับพร้อมครับ นี่นะฮะตามรอยนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับโอ้ แม่การเจาะปี๊บมันเหนื่อยกว่าการเตะปี๊บอีกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ
ครับ เราจะต้องเอากระดาษปิดหน้าปี๊บก่อนนะครับเพื่อกันแกลบดำไหลออกมานะครับชุดประกอบที่เราจะประกอบลงในปี๊บนะครับตัวนี้ก็ต้องปิดด้วยกระดาษเหมือนกันนะครับเพื่อป้องกันแกลบที่จะไหลเข้าไปด้านในนะครับ
ครับ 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 ครับผม
เสร็จแล้วนะครับเรามีดินที่สำหรับปูพื้นปี๊บนะครับเพื่อเป็นการล็อกไส้ให้อยู่ตรงกลางด้วยและเป็นดินที่สำหรับไว้รองเถ้าด้วยครับให้มันหนาประมาณ1
ครับผม
เซนเท่านั้นเองครับ
พี่รุ่งครับอะไรติดหน้าครับพี่โทษนะครับโทษนะครับ โอ้โห แม่ผมว่าอีกข้างเท่กว่าพี่เพราะว่าดูเหมือนพี่หน่วยไม่ค่อยครบยังไงไม่รู้นะฮะ
นำชุดประกอบเตานะครับ
ครับ
ประกอบลงในปี๊บโดยให้ช่องลมนะครับของตัวประกอบเตานะครับให้ตรงกับช่องลมของปี๊บนะครับ
ครับ ครับผม
ครับก็เล็งดีๆนะครับ
ครับผม
ให้ตัวชุดประกอบนี้อยู่ตรงกึ่งกลางพอดีนะครับ
ครับ นี่นะฮะ
เล็งหน้า
ใส่ลงไป
เล็งหน้านี้หน้านี้ ปิดตาหมดด้วย
อ๋อ ต้องเท่ากันใช่ไหมฮะ
ครับต้องเท่ากันครับ
ครับ
เสร็จแล้วนะครับก็จะนำแกบดำซึ่งทำหน้าที่เป็นฉนวนนะครับอัดรอบๆตัวปลอกนอกนั่นเองครับให้แน่นนะครับ
ครับ ครับ เยอะขนาดไหนครับพี่
อัดจนมาจนถึงระดับบ่าของตัวปลอกนอกนะครับควรจะอัดมุมก่อนนะครับถ้าเกิดเราอัดทั่วๆไปเนี่ยปี๊บมันจะป่องทำให้ปี๊บเสียทรงไม่สวยงามครับผม
ครับ อันนี้คือเราต้องใส่ ปูปลาร้าอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่
ว้ายไม่ใช่ส้มตำแหม่
ครับระหว่างที่รอพี่อุบลนะครับอัดฉนวนอยู่นะครับเราก็
ครับ
ให้ลุงแขกผสมปูนรอไว้เลยนะครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเราเอาปูนไปทำอะไรต่อครับ
ครับผม เดี๋ยวปูนอันนี้นะครับจะใช้ฉาบช่องลมนะครับกับบริเวณที่อยู่บนผิวปากเตาครับผมฉาบต้องฉาบปิดหน้าเตาด้วยครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
นำปูนซีเมนต์นะครับฉาบด้านบนของตัวเตานะครับโดยมีฝาปี๊บนะครับ
ครับ
อยู่นี่นะครับนี่ครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็คือจะตัดวงในของฝาปี๊บให้มันสามารถสวมกับปลอกตัวในได้นะครับเสร็จแล้วแบ่งเป็น4ส่วนนะครับ
ครับ ครับ
เพื่อให้ใส่ง่ายด้วยนะครับ
ครับ
แล้วช่วยลดการแตกร้าวของปูนที่เราจะฉาบหน้าด้วยครับเดี๋ยวก็เอาตัวนี้ใส่ไปก่อนนะครับ
ได้เลย ครับ
เป็นตัวกันไว้ครับ
อ๋อก็คือปิดรอบมันเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ตัวฝาปี๊บนะครับจะเป็นตัวที่ช่วย กันไอร้อนที่นะครับที่ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับบังคับให้ออกที่รูนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ ครับฉาบปูนเลยครับ โอ้ย
เหนื่อยไหมคะเช็ดเหงื่อให้นะ
อันนี้ดินหรือว่าปูนครับ
เสร็จแล้วนะครับเราจะฉาบหน้าช่องลมนี้นะครับโดยเราก็ตัดนะครับ พยายามอัดแกบดำคืนกลับไปให้แน่นนะครับแล้วส่วนที่คุยออกก็คุยไปนะครับ
ครับ
ก็จะเห็นกระดาษที่อยู่ด้านในที่เราปิดไว้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ตัดมันออกครับ ดึงออกมานะครับเอากระดาษออกมานะครับตอนนี้ให้มีพื้นที่ฉาบปูนนะครับประมาณเซนหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวฉาบปูนเดี๋ยวให้พี่ตีเนตช่วยฉาบหน้าเตาให้นะครับ
ครับผม
ปูนที่เราฉาบไว้นะครับ3 วันก็แห้งพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เรียบร้อย
โอ้ยหิวเหลือเกินอ่ะครับผมอยากจะถามคุณพี่ครับว่าตั้งแต่ใช้เตาแก๊สเนี่ยนะฮะประหยัดพลังงานไปเยอะไหมครับ
เยอะ
เยอะเลยครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยคือใช้แก๊สเดือนหนึ่งนี่คือได้ประมาณขนาดไหนครับ
3 เดือนถัง
3 เดือนถังแล้วตอนนี้ครับ
6 เดือนถัง
ว้าวขนาดนั้นเลยครับแล้วเรื่องของพลังงานนะครับเรื่องของไฟเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเตาแก๊สนี่คือ
ชีวมวลของพลังงานนี่แรงกว่า
แรงกว่าครับแหมผู้อาจจะไม่เห็นภาพนะครับคุณผู้ชมครับเชิญเลยครับครับผมก็รออยู่ครับ
ก็รอ
นี่นะฮะ คุณผู้ชมครับผมบอกแล้วนะครับว่าเตาแก๊สชีวมวลนะครับทำไม่ยากเลยนะครับและที่สำคัญครับเป็นการประหยัดพลังงานด้วยนะครับอย่างนี้ครับอาหารนะฮะที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับก็ทำจากเตาแก๊สชีวมวลทั้งหมดเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทานกันครับพี่ลุงครับ
ครับ
ติงนังนังตังนิงชีวมวลเอ่ยติดแก๊สได้จริงไม่หลอก
บอกแล้วผมไม่ใช่ลุงสุริยะ
ผมเห็นพี่หล่อเหมือนกันเลยนะ
ลองไม่ได้ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาทานกันแล้วกันครับทานเลยครับพี่ครับ
ครับผมเชิญครับ
ลงมือครับลงมือครับ
เห็นไหมแม่ทีเนี้ยเราก็จะสามารถทำกับข้าวได้โดยที่ประหยัดพลังงานเป็นการช่วยโลกแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
อย่างเงี้ยแม่ก็ฝึกทำอาหารได้สบายเลยสิไม่ต้องกลัวว่าจะเปลืองแก๊สแล้ว
คุณแม่แต่เราก็ต้องประหยัดนะคะต้องทำแต่พอดี
ถูกต้องแล้วล่ะจ้านี่ทำบ้างไม่ทำบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ว่าที่พ่อสงสัยเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆแม่ก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาทำกับข้าวตั้งหน้าตั้งตาออกมาพะเนินเทินทึกอย่างเงี้ยทำไมอะแม่ฮะ
ก็แม่
อันน่ะก็
เอา อะไรเนี่ยแม่ ดาวรอแป๊บนะลูกเดี๋ยวพ่อไปเคลียร์กับแม่ก่อน กินไปก่อนก็ได้ลูก
น้องดาวไม่กินหรอก เอาไปกันหมดเลย โอ้ย
ก็แม่
แม่ไหนยังไงบอกมาสิ
ก็แม่คิดว่าแม่ไม่มีเสน่ห์ปลายจวักนี่สิพ่อก็เลยหนีแม่แอบไปมีกิ๊ก
พ่อเนี่ยนะมีกิ๊กอุ้ยโอ้อีแป้นจะแตกมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะแม่
ก็เพื่อนแม่เขาบอกอ่ะว่าสามีเขาอ่ะอ้างว่าติดประชุมแล้วก็ไม่ยอมกลับมากินข้าวบ้านแล้วก็หนีแอบไปมีกิ๊ก แม่ก็คิดงั้นสิก็พ่ออ้างว่าติดประชุมเหมือนกันน่ะ
โธ่แม่พ่อจะไปมีคนอื่นได้ไงอ่ะก็เมียพ่อน่ารักออกอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริงสิ
แน่นะ
อันแน่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่ยั่วสิแต่หิวข้าวเต็มที
พ่อเนี่ยคนกำลังโรแมนติกเอ้ย
โรแมนติกนะโรแมนติกแม่แต่นี่มันบ่ายโมงแล้วไส้จะขาดแล้วจ้ะ
งั้นจะกินอะไรล่ะเดี๋ยวแม่ไปทำให้ใหม่นะ
จริงเหรอ
ไข่เจียวมาแล้ว
โอ้โหแม่น่าทานจังเลยเห็นไหมแม่ใครนะบอกว่าแม่ไม่มีเสน่ห์ปลายจวักพูดอย่างนี้มันน่าตีแล้ว
แม่ไม่ได้ทำ
อ้าว แต่นี่พ่อก็ไม่ได้ทำแล้วใครทำอ่ะ
น้องดาวทำ
หา
อ้าวก็น้องดาวเห็นคุณพ่อกับคุณแม่กำลังจูจีกันอยู่น้องดาวก็เลยไปทำเองเพราะน้องดาวหิว
ไหนไหนไหนโอ้หิวลูกเดี๋ยวขอพ่อดูก่อนนะ
ชอบไง
หอมมากสุดยอดลูกสุดยอดนี่เอาอย่างนี้น้องดาวนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน้องดาวทำกับข้าวเลยลูกทำทุกวันทำแทนแม่ไปเลยอย่างเงี้ยพ่อกินข้าวได้ทุกวันแน่
น้องดาว น้องดาวสอนแม่หน่อยนะ น่ะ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 
โอ้ยได้อยู่แล้วค่ะน้องดาวจะสอนคุณแม่แต่วันนี้น้องดาวหิวน้องดาวขอไปกินก่อนนะคะ
เดี๋ยวทำกับข้าวอ่ะปิดแก๊สหรือยัง
โอ้ยปิดเรียบร้อยแล้วค่ะน้องดาวไม่เปิดทิ้งไว้ให้เปลืองอยู่แล้วค่ะแล้วก็ไม่เกิดอันตรายด้วย
ดีมากงั้นเรา ลุยกันเลย
ได้เลยขอพ่อทดสอบก่อนในฐานะหัวหน้าครอบครัวเดี๋ยวเกิดมีอันตรายไปพ่อจะได้ตายแทนทุกคนไง
พ่อไม่รอข้าวก่อนเหรอ
ไม่ไหวแล้วชั่วโมงนี้
น้องเก่งอ่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีวิธีการประหยัดพลังงานนะครับสามารถส่งมาบอกเราได้ครับที่ตู้ปน55ปนฝงามวงวานนนทบุรี11001นะครับผมสำหรับไอเดียใครนะครับที่โดนใจเรามีของรางวัลมอบให้อย่างแน่นอนครับ